วันนี้ได้หยิบสมาร์ทวอทช์ตัวใหม่ของทาง KOSPET มานะครับ เป็นรุ่น KOSPET ORB นะครับ ถ้าแปลตามตัวเนี่ย Orb เนี่ยจะแปลว่าทรงกลมนะครับ ก็จะเข้ากับดีไซน์ของทางรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือว่าหน้าจอเป็นแบบกลมนะครับ แล้วก็สำหรับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมาดูกันต่อครับ มาแกะกล่องกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สายนาฬิกาแบบยางนะครับ สายชาร์จแม่เหล็ก ฟิล์มกันรอย แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับสำหรับวัสดุดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับ มาเริ่มจากดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวเรือนเนี่ยทั้งตัวรวมไปถึงขอบจอเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดีไซน์เรียบแบบนี้เลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันดูไม่เทอะทะดี ตรงด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มเม็ดมะยมนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มโลหะแบบเดียวกันกับตัวเรือนนะครับ ใช้งานแบบหมุนนะครับ แล้วก็แบบกดนะครับ เวลากดเนี่ยก็จะมีสั่นด้วยนะครับ รุ่นนี้บอกไปเลยว่าสั่นค่อนข้างแรงนะครับ เวลาสั่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบเงานะครับ มีเซ็นเซอร์การวัดค่าต่างๆ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีลำโพงในตัวนะครับผม การชาร์จเนี่ยจะใช้สายแม่เหล็กชาร์จตรงพอร์ตตรงนี้นะครับ มาในส่วนของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ให้หน้าจอมาแบบ AMOLED นะครับ 1.43 นิ้วนะครับ สีค่อนข้างคมชัดนะครับ แล้วก็สีจัดจ้านเลยนะครับผม จอไม่เป็นเม็ดๆนะครับ ถ้าดูใกล้ๆนะครับ refresh rate เนี่ยให้มาสูงสุด 60 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็จะมีสลับกันบ้างนะครับ เป็น 30 แล้วก็ไป 60 เฮิรตซ์บ้างนะครับ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับผม ความแข็งแรงเนี่ยเป็นกระจกแบบ Gorilla Glass นะครับ ถ้าเป็นกระจกชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับที่ใช้ในสมาร์ทโฟนนะครับผม กับที่ผมชอบอีกอย่างคือว่าตรงขอบเนี่ยมันนูนนะครับ มันจะกันจอให้เราอีกรอบเนี่ยนะครับ ถ้าไปถูหรือไปโดนอะไรเนี่ย ส่วนขอบเนี่ยจะโดนก่อนนะครับผม อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ เซ็นเซอร์การตรวจจับเปิดหน้าจอเนี่ยตอนยกหรือปิดหน้าจอเนี่ยทำได้ไวนะครับ ไม่ช้านะครับ ปิดเปิดหน้าจอเนี่ยลงตามแขนของเราเนี่ยนะครับ ดูตัวอย่างได้เลยครับ และรุ่นนี้นะครับรองรับ AOD นะครับ เปิดหน้าจอแบบประหยัดพลังงานได้ทั้งวันเลยนะครับ มีให้เลือกตามแอป หรือว่าใช้จากหน้าปัดนาฬิกาที่เราดาวน์โหลดมาก็ได้นะครับสำหรับสายนาฬิกานะครับ รุ่นนี้ใช้ขนาด 22 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ สายที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบซิลิโคนอ่อนนะครับ ไม่แข็งเลยนะครับ ก็คืออ่อนๆเลยนะครับ ใส่สบายนะครับ ใส่แล้วไม่คันนะครับ ถ้าใครมีสายอื่นๆที่ขนาดเดียวกันเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยสลักเป็นแบบปกตินะครับ เหมือนนาฬิกาทั่วไปนะครับ เนี่ยผมเอายี่ห้ออื่นมาใส่เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ใส่แล้วสวยเลยนะครับ การกันน้ำรุ่นนี้อยู่ในมาตรฐาน IP68 นะครับ มันจะช่วยการกันน้ำกระเซ็นหรือว่าพวกฝนตกได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้จุ่มน้ำหรือว่าว่ายน้ำนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้บุกลุยขนาดนะครับ จะเป็นออกแนวใช้งานทั่วไปนะครับ เรามาดูฟังก์ชันของนาฬิการุ่นนี้กันนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ การแจ้งเตือนรุ่นนี้นะครับรองรับภาษาไทยทั้งเมนูและการแจ้งเตือนนะครับ 100% เลยนะครับฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยวัยรุ่นนะครับอ่านง่ายนะครับไม่ใช่แบบสมัยก่อนนะครับผมทดสอบการแจ้งเตือนข้อความ Line Messenger นะครับก็แจ้งเตือนได้ดีนะครับส่วนการโทรบนแอปเนี่ยจะมีการแจ้งเตือน1ครั้งนะครับตอนสายเรียกเข้ามานะครับและการแจ้งเตือนอีกครั้งตอนไม่ได้รับสายนะครับสำหรับ Line นะครับแล้วก็ Messenger นะครับส่วนการโทรปกติเนี่ยก็จะแจ้งเตือนแบบยาวๆสามารถรับสายได้นะครับคุยผ่านสายได้เหมือนกันนะครับเพราะมีไมโครโฟนกับลำโพงในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ
AIS Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ ลูกค้า AIS รายเดือนและเติมเงินกด 1
การออกกำลังกายนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับจะไม่มี GPS ในตัวนะครับจะเน้นการออกกำลังกายภายในบ้านหรือในร่มนะครับสำหรับผมเนี่ยใช้ปั่นจักรยานในบ้านนะครับการวัดการเต้นของหัวใจเนี่ยก็คือทำได้ดีนะครับไม่มีหลุดนะครับ UI อ่านง่ายนะครับมีบอกการเต้นของหัวใจนะครับผมว่าอยู่ในระดับไหนนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีการตรวจจับออกกำลังกายแบบ 6 แบบนะครับเช่นพวกวิ่งปั่นเดินนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะจับจากชีพจรของเรานะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้รองรับการออกกำลังกายเนี่ย175 โหมดเลยนะครับใครที่ชอบออกกำลังกายในร่มตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับใช้งานได้ดีนะครับการวัดสุขภาพนะครับสำหรับรุ่นนี้การวัดสุขภาพรุ่นมาให้ครบนะครับเช่นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับการวัด SpO2 นะครับการวัดความเครียดนะครับวัดความนอนนะครับวัดความดันนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนการนั่งนานนะครับแล้วก็เตือนการกินน้ำให้ด้วยนะครับการเชื่อมต่อแอปนะครับรุ่นนี้ใช้แอปใหม่ชื่อว่า Aspect Move นะครับแอปที่ใช้งานง่ายนะครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วเนี่ยการตั้งค่าจะไม่ซับซ้อนนะครับการแปลเมนูไทยก็ตรงดีนะครับการตั้งค่าต่างๆก็ผ่านแอปนี้ได้เลยครับเช่นการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับการตั้งค่าการแจ้งเตือนแอปต่างๆนะครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยจะมีให้อัปเดตเลยนะครับสำหรับเฟิร์มแวร์รุ่นนี้นะครับผมการตั้งค่าเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแบบละเอียดนะครับก็ตั้งค่าในนี้นะครับสิ่งที่ชอบเลยบนแอปก็คือว่าหน้าปัดนะครับถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับแล้วก็มีหลายแบบด้วยนะครับลองดูครับ แล้วเราก็สามารถใส่รูปตัวเองนะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นหน้าปัดนาฬิกาได้ด้วยนะครับ การเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาทำได้ง่ายๆคือว่ากดที่หน้าจอค้างไว้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนาฬิกาได้เลยนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับการใช้งานของผมทั่วไปนะครับจะเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าประมาณเกือบๆ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนตลอดทั้งวันนะครับไม่เปิด LED นะครับแบตก็จะลดไปประมาณ 4-5% ต่อวันนะครับจะลดมากกว่านี้ถ้าใช้งานเยอะๆนะครับถ้าตามสเปคเนี่ยการใช้งานรุ่นนี้จะได้มากสุดประมาณ 14 วันนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับแต่ถ้าใช้งานเกิน 5 วันเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับไม่ต้องชาร์จทุกวันนะครับสรุปการใช้งานนะครับ KOSPET ORB เนี่ยเป็นสมาร์ทวอทช์ตัวเลือกใหม่นะครับที่ไม่เน้นเรื่องความถึกทนแบบรุ่นพี่อย่าง Tank Series นะครับแต่จะเน้นใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับเช่นดูการแจ้งเตือนนะครับรุ่นนี้จอสวยนะครับบอดี้โลหะนะครับออกกำลังกายในร่มนะครับใส่เที่ยวหรือว่าใส่แบบไปงานต่างๆ ก็ได้มันดูเรียบหรูดีนะครับผมว่ามันดูสวยดีนะครับวัดสุขภาพได้ในระดับหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยในราคาพันกว่าบาทนะครับที่สำคัญเนี่ย KOSPET เนี่ยจะรับประกันนาฬิกาให้ 2 ปีเลยนะครับเป็นแบรนด์ที่ใจป้ำพอๆกับแบรนด์ใหญ่เลยนะครับใครสนใจลองดูลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับสินค้าประกันศูนย์ไทยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าชอบพี่ AI ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ